สวัสดีค่ะ อยู่กับ BARA BEE ในช่วง YouTuber Fan Art เย้ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่ช่วงการวาด fan art ให้กับเหล่ายูทูบเบอร์ตามคำขอหรือว่าตามอารมณ์เราด้วยแล้ว <laughs> ก็ทั้งสองอย่างเรามาสู่ช่วง episode ที่หนึ่งเราจะมาพูดถึงที่มาก่อนว่าการทำคอนเทนต์ YouTuber Fan Art เนี่ยมาจากการที่เราค่อนข้างที่จะว่างเนาะ <laughs> เหตุผลค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลย แล้วเราก็ทำการอัพ Story ไอ จี เราซึ่งนานแล้วแหละ ตั้งแต่ต้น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 เอ่อการเคอร์ฟิวแรกๆ อือฮึแล้วก็เราได้แบบว่าบอกทุกคนว่าแบบอยากให้เรา fan art ยูทูบเบอร์ช่องไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็มีผลตอบรับมาเกินสิบนะ เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะเอารายชื่อของยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่เขาอยากให้เราวาด fan art เนี่ย เอามาลองพิจารณาดูแล้วก็เอามาวาดทำเป็น speed paint แล้วก็มาวาดเป็นเป็นเหมือน fan art ตามสไตล์ของเราเนาะ ช่องแรกเนี่ยสำหรับ episode หนึ่งก็คือช่องของ Deklaaon Channel นั่นเอง ซึ่งคนที่ทำ channel นี้เนี่ยก็คือพี่ไวกับพี่บีเนาะ แล้วเราก็อันเนี้ยคือวาดโดยส่วนตัวไม่ได้มีใครขอ <laughs> ซึ่งวันที่เราวาดเนี่ยก็คือวันที่เราตามดูคลิปของเขาในวันที่เราแบบเราเพิ่งแบบหลังเพิ่งกลับบ้านมาจากหลังการทำงานหลังการทำธุระ แล้วก็เลยมาเปิดคลิปเขาดูแล้วเราก็เอ๊ะว่า fan art ส่งสภาพหนึ่งก็ดี แล้วเราก็เลือกภาพที่มีสมาชิกที่เขาชอบเล่นเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆด้วยที่เขาค่อนข้างสนิทกันเนาะก็คือโฟตี้พี่ปาเต้แล้วก็พี่มิกเราเห็นเขาเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็เลยเอามาวาดเหมือนเป็นถ่ายภาพเนาะภาพนี้เราไม่ได้ลงละเอียดอะไรมากเลยนะ แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะพักมือแล้วก็เบรกบ่อยมาก ภาพนี้ใช้เวลาวาดประมาณสองชั่วโมงครึ่งได้ <laughs> แต่คลิปที่อัดเนี่ยคือเกินสะคือเกินสองชั่วโมงครึ่งนะ เกือบเกือบสามชั่วโมงเพราะว่าเราเราอู้ด้วย <laughs> แบบมันต้องมีพักมือบ้างต้องอะไรบ้างเนาะไม่งั้นแบบเดี๋ยวจะปวดหลังแล้วก็ปวดตามันต้องพักบ้างสำหรับ YouTuber Fan Art episode หนึ่งนะคะ ก็คือช่อง Deklaaon Channel หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะแล้วก็ใครที่อยากให้เรา fan art YouTuber คนไหน สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็บอกกันหรือว่า contact กันใน ไอ จี ได้เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลย เรากลับมาอีกครั้งแล้วก็จะมีรายการนี้อยู่ยาวๆเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากค่ะ บ๊ายบาย